ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ ร้านอาณาจักรกางเกงนะคะ ร้านเรานะคะจะเป็นร้านอาณาจักรกางเกงมือสองนะคะ จะเป็นร้านขายส่งกางเกงนะคะ จะมีทุกแบบเลยนะคะ จะมีแบบขาสั้น มีขายาว มีของผู้หญิง มีของผู้ชายนะคะ จะมีเป็นงานแบรนด์นะคะ ตัวนี้ร้านเราจะมีทุกแบบเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูหน้าร้านหรือว่าโทรเข้ามาติดต่อทางร้านได้นะคะ ซึ่งนะคะร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ที่เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์ติดต่อของทางร้านนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะแอดไลน์เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็น แอดแอปเปิลต้นหกแปดหนึ่งหกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
แอดแอปเปิลต้น ถ้าถ้าถ้าลูกค้าพิมพ์ไม่ถูกสะกดตามนี้นะ แอดนำหน้า แล้วก็ A P P L E T O N ตามด้วย หกแปดหนึ่งหก นะคะ ไม่มีเคาะไม่มีเว้นไม่มีวรรคนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แอดนำหน้าและก็ตามด้วยแอปเปิลต้น หกแปดหนึ่งหก นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวงานอีกตัวหนึ่งของทางร้านนะคะ ที่ขายดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานแฟชั่นงานติดตลาด เป็นงานที่หลายๆคนนะคะ หรือว่าวัยรุ่นของเราตอนนี้กำลังตามกระแสเลยนะคะ ก็จะเป็นงานแก้ทรงเอวสูงนะคะ จะเป็นงานแบรนด์แท้นะลูกค้าตัวนี้ดูได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์แท้ของ Wrangler Lee Levi's นะคะ
ตัวที่เขาใส่เนี่ยอะไร
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นงาน
ลีลีลี
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานแท้นะลูกค้า
คน
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าทางร้านนะคะ จะเอามาตัดเป็นเอวสูงนะคะ ให้มันเข้ากับแฟชั่นของของกระแสเราตอนนี้เลยนะคะ
ที่เป็นเป็นที่นิยมตอนนี้ คนอ้วนก็ใส่ได้นะแม่ค้าใส่อยู่เอลสามสี่สามหกนะแม่ค้าก็ใส่ได้นะแม่ค้าเป็นคนมีพุงแต่ว่าก็ใส่ได้เหมือนกันลูกค้าใส่แล้วจะเห็นเป็นทรงขากระบอกนะคะเป็นกระบอกใหญ่อย่างนี้นะ
ใช่ ตัวนี้นะคะหรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ
อย่างนี้นะ
ที่ตามกระแสตอนนี้นะคะ คือจะเป็นงานลิซ่านะคะงานลิซ่านะคะ
ทรงลิซ่า
จะเป็นงานขาใหญ่นะคะ ใส่กับกางเกงเอวสูง ใส่กับเสื้ออะไรก็สวยนะคะ ลูกค้าดู ดูแม่ค้าเลยค่ะ อ่าสำหรับแม่ค้าท่านใดนะคะ
<laughs>
ทั้งเป็นลูกแม่ค้าเก่าหรือว่าแม่ค้าใหม่นะคะ สนใจนะคะ อยากจะหารายได้เพิ่มเติมตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจเราตอนนี้นะคะ ต้องมีอาชีพเสริมแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้เลย เนี่ย เนี่ยค่ะ งานก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เป็นรีนะคะ ตัวนี้ เนี่ย นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้
งานนะคะจะมีทั้งสีเข้มสีซีดเหมือนที่น้องเขาใส่นะคะ
ใช่
สีเข้มสีซีดแล้วก็งานก็จะแต่งหลากหลายนะคะ จะมีทั้งแต่งขาดแต่งไม่ขาดแต่ส่วนปลายขาเราจะทำอยู่ที่สองแบบนะคะ จะมีปลายขาแต่งขาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายขาเดิมๆอ่าปลายขาเดิมๆจะเป็นทรงประมาณ มองเห็นไหมหุ่นตัวนี้นะคะ เป็นทรงเดิม อันนี้จะเป็นปลายขาแต่งขานะคะ ทุกตัวนะคะ สินค้าทุกตัวจะเป็นผ้าหนาผ้าแข็งทั้งหมดนะคะ เป็นงาน ยู เอส นะ ไซส์ก็จะค้ากันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึงประมาณ สามสิบหก นะคะ แต่เป็นเอวสูงทุกตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาโชว์ตัวอย่างให้ดูเรื่อยๆเนาะ
ตัวนี้เลยค่ะ
เอวสูงทรงขาเดิมนะคะขาเดิม
ใช่ ตัวนี้นะ เอวสูงทุกตัวนะ ลูกค้าเอวสูงทุกตัวนะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้เก็บพุงนะลูกค้า เพราะตัวนี้นะ มันเป็นงานผ้าด้านผ้าหนานะ เวลาที่เราใส่แล้วนะคะ ลูกค้ามันจะเก็บพุงได้เลย มันไม่เห็นพุงนะลูกค้าเนี่ย สวยค่ะ
แต่งขาดก็มีนะ อันนี้จะเป็นถ้าสั่งนะคะ ลูกค้าก็แจ้งได้เลยว่าลูกค้าสั่งเป็นงานแก้ทรงทรงลิซ่านะคะ ขาปลายขาแต่งนะคะ แล้วก็ปลายขาเดิมนะ อย่างนี้นะคะ อ่าสำหรับราคาส่งค่ะ ส่งยังไงเอ่ย
ค่ะสำหรับเรทส่งของทางร้านนะคะ ลูกค้า ร้านเรานะคะเรทนี้จะตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไปได้นะคะ ลูกค้าจะส่งอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท โอ้โห ถูกมากเลยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะส่ง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะลูกค้า
ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น Wrangler
ใช่ ตัวนี้จะเป็น Wrangler นะคะ ลูกค้าเนี่ย ตัวนี้ถ้าเป็นงานที่ทางร้านคัดให้ เราส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
รับประกันงานทุกตัว
ทางร้านนะคะ จะรับประกันงานทุกตัว เราจะเช็คให้ก่อนนะ มีเปื้อน มีเสีย มีขาด มีกระดุมหลุด มีซิปแตกตัวนี้ ทางร้านจะคัดให้นะคะ
เปลี่ยนให้ฟรี
ถ้าเกิดกรณีที่มันมีติดไป ลูกค้าเก็บมาเคลมกับทางร้านได้เลย ร้านเรารับเคลมทุกกรณีนะคะ ที่มันมีตำหนิ ถ้าเกิดเป็นงานที่ทางร้านคัดให้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้งานที่ชัวร์ๆเลย
ตามตามสเปคตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ
ในเรื่องไซส์ ใช่
สีที่ลูกค้าต้องการ ไซส์ที่ลูกค้าต้องการ อย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องคุณภาพงานจะไม่ต่างกันนะ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาคัดสินค้าเองหน้าร้านได้ในราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกค้าคัดเองนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เรท ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไปเช่นกันนะคะ นี่เลย ถ้าถ้าเป็นงานที่ลูกค้ามาคัดเองหน้าร้านเราไม่ได้รับเคลมนะลูกค้า
ตัวนี้เป็นปลายขาแต่ง
ถ้าเป็นงานที่ลูกค้ามาคัดเองหน้าร้าน ทางเราไม่ได้รับเคลมนะคะ เพราะว่าถือว่าผ่านตาลูกค้าไปทุกตัว
อ่า ลูกค้าก็นั่งดูดีๆเลยเช็คซิปเช็คกระดุม
ใช่
ส่วนมากงาน งานพวกนี้ถ้ามีปัญหาก็จะมีแค่ซิปมีกระดุมอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ส่วนมากแต่ส่วนมากมันก็ไม่มีเพราะมันจะผ่านอ่าสายตาแม่ค้าอยู่แล้วเนาะแม่ค้าต้องคัดให้ลูกค้าทุกตัวอยู่แล้วก่อนจะส่งนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นปลายขาเดิมนะคะ ปลายขาเดิมสีซีดค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่จะเป็นสีเข้มนะคะ มันจะต่างกันอย่างนี้นะลูกค้ากรณีที่แม่ค้าจัดให้เนาะ มันจะต่างกันตรงที่หนึ่งลูกค้าจะไม่สามารถ fix สีให้ สี fix ไม่ได้แม่ค้าจะจัดค้ากันไป ไซส์ fix ไม่ได้แม่ค้าจะจัดค้ากันไป แต่ลูกค้าท่านใดที่บอกพี่หนูมีออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาไซส์นี้สีนี้ แม่ค้าแนะนำให้ลูกค้ามาคัดเองที่หน้าร้านเรามีสินค้าพร้อมให้ลูกค้าคัดนะคะ อ่าดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ
ตัวจริง
โอเคค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดท่านใดที่แบบอยากมาดูสินค้าตัวอื่นๆด้วยก็สามารถมาตามแผนที่ร้านหรือ add ไลน์ที่เราปัก ให้อ่าตามใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ หรือ add ไลน์ตามตามที่เราปักให้เลย ลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงหน้าร้านได้ มาดูงานได้มาสอบถามราคามาคุยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้านจะมีสินค้าหลากหลายหลายตัวให้ลูกค้าได้ดูกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ